ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านดอนม่วงแก้วประชาสรรค์ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่สอง ตำบลคอนสาย อำเภอตะการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปัจจุบันจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น ห้าสิบสาม คน บริหารงานโดย นางมลิวรรณชัยยัน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนม่วงแก้วประชาสรรค์ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด แปด คน องค์ประกอบที่หนึ่ง การบริหารวิชาการและเป็นผู้นำทางวิชาการ ตัวชี้วัด หนึ่งจุดหนึ่ง การพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้และการพัฒนาหลักสูตร นางมลิวรรณชัยยัน รวมวางแผนการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยโรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษา มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น ผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และชุมชน มีส่วนร่วมในการริเริ่ม พัฒนา และจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา มีองค์ประกอบที่ถูกต้อง ครบถ้วน มีวิสัยทัศน์ จุดมุ่งหมาย คุณลักษณะอันพึงประสงค์ โครงสร้างเวลาเรียน คำอธิบายรายวิชา แนวการดำเนินการจัดการเรียนรู้ การวัดผล และการประเมินผลการเรียนรู้ ตัวชี้วัด หนึ่งจุดสอง การปฏิบัติการสอน พัฒนา และการจัดการเรียนรู้ นางมลิวรรณชัยยัน ปฏิบัติการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์และคอมพิวเตอร์ จำนวน หก ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และช่วยสอนกรณีครูไม่ครบชั้น โดยมีการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีเทคนิคการสอนที่หลากหลาย เหมาะสมกับรายวิชา มีการวิเคราะห์ผู้เรียน ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ และมีเครื่องมือวัดและประเมินผลที่หลากหลาย เหมาะสมกับผู้เรียน ปฏิบัติการสอน พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ วัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีความพร้อมในการดำรงชีวิตในปัจจุบันและอนาคต ตัวชี้วัด หนึ่งจุดสาม การส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ นางมลิวรรณชัยยัน สนับสนุนให้ครูจัดทำสื่อนวัตกรรม เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย กำหนดให้ครูนำสื่อไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน พัฒนาการอ่านและการเขียน มีการนิเทศ กำกับ ติดตามการใช้สื่ออยู่เสมอ ทำให้สถานศึกษามีสื่อและเทคโนโลยีที่ใช้อย่างเหมาะสม ทันสมัย สำหรับนักเรียน มุ่งพัฒนาให้ผู้เรียนกล้าคิด กล้าแสดงออก และสามารถพัฒนาทักษะชีวิตได้ ตัวชี้วัด หนึ่งจุดสี่ การนิเทศ กำกับติดตาม และประเมินผลการเรียนรู้ของครู นางมลิวรรณ ชัยยัน ได้มีการวางแผนการนิเทศ และติดตาม มีการดำเนินงาน โดยใช้กิจกรรมการนิเทศภายใน กำกับติดตามการจัดการเรียนรู้ของครู ให้เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ครูได้มีการวิเคราะห์ผู้เรียน ออกแบบกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ การเลือกสื่อ และแหล่งเรียนรู้ เครื่องมือ วัดและประเมินผล จัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกัน สร้างและสนับสนุนให้สถานศึกษาเป็นชุมชนการเรียนรู้แห่งวิชาชีพ ตัวชี้วัด หนึ่งจุดห้า การศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์ และวิจัยเพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาเพื่อยกระดับคุณภาพทางการศึกษาของสถานศึกษา นางมลิวรรณ ชัยยัน ส่งเสริมให้ครูพัฒนาการจัดการเรียนการสอนด้วยวิจัยในชั้นเรียน ส่งเสริมสนับสนุน การพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน วิเคราะห์ หรือวิจัย เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนา การจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพทางการศึกษาของสถานศึกษา โดยครอบคลุมเนื้อหาของหลักสูตร เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะและการเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ ตัวชี้วัด หนึ่งจุดหก การประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา นางมลิวรรณ ชัยยัน จัดให้มีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา เพื่อปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง มีการกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา มีการจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ที่มุ่งคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา มีการจัดระบบการบริหารและสารสนเทศ มีการดำเนินงานตามแผนการจัดการศึกษาของสถานศึกษา โดยโรงเรียนมีการนิเทศภายในโรงเรียน พัฒนารูปแบบการนิเทศภายในของโรงเรียน มีการประกาศมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา พัฒนาระบบการประกันคุณภาพ และรายงานผลการประเมินตนเองทุกปี องค์ประกอบที่สอง การบริหารจัดการสถานศึกษา ตัวชี้วัด สองจุดหนึ่ง บังคับบัญชา ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา นางมลิวรรณ ชัยยัน มีการดูแล กำกับ ติดตาม การบริหารงานบุคคล เพื่อส่งเสริมบุคลากรให้มีความรู้ ความสามารถ และมีจิตสำนึกในการปฏิบัติหน้าที่ ที่รับผิดชอบให้เกิดผลสำเร็จ ตามหลักการบริหารแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์ เพื่อส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ปฏิบัติงานเต็มศักยภาพ โดยยึดมั่นในระเบียบวินัย จรรยาบรรณอย่างมีมาตรฐานแห่งวิชาชีพ โรงเรียนมีแผนงานโครงการที่บริหารร่วมกับคณะครูวางแผน และผู้บริหารส่งเสริมสนับสนุนให้ความรู้เกี่ยวกับระเบียบ กฎหมาย วินัย จรรยาบรรณในการปฏิบัติงาน และป้องกันการกระทำผิดวินัย ด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับครู และบุคลากรทางการศึกษา มีการควบคุม กำกับ การปฏิบัติงาน ยกย่องเชิดชูเกียรติ ผู้ที่ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และมีรายงานการสรุปผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัด สองจุดสอง บริหารงานบุคคล บริหารงานงบประมาณ และบริหารงานทั่วไปของสถานศึกษา นางมลิวรรณ ชัยยัน มีการดำเนินการจัดทำและพัฒนาคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และหลักการการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี และมีการจัดทำคำสั่งมอบหมายงาน บริหารจัดการสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ งานบุคคล งานงบประมาณ งานบริหารทั่วไป ตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โดยยึดหลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม ตัวชี้วัด สองจุดสาม ส่งเสริมและพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษา นางมลิวรรณ ชัยยัน มีการดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างหลากหลาย สอดคล้องกับความต้องการ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ติดตามประเมินผลการพัฒนา และนำความรู้มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน และการปฏิบัติงานในหน้าที่ โดยมีการส่งเสริมสนับสนุนให้ครูได้รับการพัฒนาตนเอง โดยให้เข้าร่วมอบรม พัฒนาตนเองตามสถาบันทางการศึกษา หรือการอบรมออนไลน์ ให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ใช้กระบวนการ พี แอล ซี มาพัฒนาตนเองและการจัดการเรียนการสอน ส่งเสริม สนับสนุน การจัดทำสื่อ นวัตกรรม วิจัยทางการศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน ตัวชี้วัด สองจุดสี่ บริหารกิจการผู้เรียน จัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ นางมลิวรรณชัยยัน มีการดำเนินการตามแผน และพัฒนากิจการผู้เรียน ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและผู้ปกครอง โดยพัฒนาคุณภาพผู้เรียนทุกกลุ่มเป้าหมาย สร้างเครือข่ายความร่วมมือกับผู้ปกครอง ชุมชน จัดกิจกรรม ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ให้ผู้เรียนมีสมรรถนะ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ด้วยหลักสูตรกิจกรรมที่หลากหลายตามความเหมาะสม ครูและบุคลากรทางการศึกษา ร่วมกันออกแบบกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ด้วยรูปแบบที่หลากหลาย โดยคำนึงถึงความเหมาะสม และสอดคล้องกับความต้องการ โดยเน้นความหลากหลายทางวิชาการ ทักษะการแก้ปัญหา และทักษะชีวิต เพื่อให้นักเรียนอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข ตัวชี้วัด สองจุดห้า จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา ลดความเหลื่อมล้ำ นางมลิวรรณชัยยัน มีการดำเนินการตามแผนงาน มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ตามกระบวนการ ห้า ขั้นตอน มีสภานักเรียน คณะกรรมการนักเรียน โครงการเยี่ยมบ้าน และให้ทุนการศึกษา เพื่อความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ตามจุดเน้นของโรงเรียน ตัวชี้วัด สองจุดหก ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ของกรรมการ และเลขานุการของคณะกรรมการสถานศึกษา นางมลิวรรณชัยยัน ได้ปฏิบัติหน้าที่ผู้บริหารสถานศึกษา ในฐานะกรรมการและเลขานุการ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของสถานศึกษา โดยทำหน้าที่สะท้อนภาพของการบริหารสถานศึกษา เป็นผู้ช่วยเหลือให้คำปรึกษา ทบทวน รายงาน จัดเตรียมการประชุม บันทึกการประชุม รายงานการประชุม รวมทั้งพิจารณานำมติข้อคิดเห็น และข้อเสนอแนะจากที่ประชุมสู่การปฏิบัติ องค์ประกอบที่ สาม การบริหาร การเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ตัวชี้วัด สามจุดหนึ่ง กำหนดนโยบายแผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษา ร่วมกับครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย นางมลิวรรณชัยยัน ดำเนินการบริหารจัดการสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา โดยมีกลยุทธ์ เครื่องมือ นวัตกรรม แนวทางบริหารเชิงรุก ในการพัฒนาสถานศึกษา และคุณภาพผู้เรียน มีแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับมาตรฐาน โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า มีการนำไปปฏิบัติจริง บรรลุตามเป้าหมาย โดยร่วมกับครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย โดยใช้ข้อมูลเชิงประจักษ์ เป็นฐานเพื่อเป็นแนวทางเชิงรุกในการพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน ตัวชี้วัด สามจุดสอง การนำนโยบาย แผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาไปสู่การปฏิบัติ นางมลิวรรณชัยยัน ดำเนินการจัดทำหลักสูตร แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี มีการดำเนินงานตามแผนงานโครงการ รายงานโครงการตามกิจกรรมแผนปฏิบัติการประจำปี นำนโยบาย แผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาไปปฏิบัติ ส่งเสริม สนับสนุน กำกับและติดตาม ให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามแผนที่กำหนดไว้ ตัวชี้วัด สามจุดสาม สร้างหรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน โรงเรียนมีการดำเนินงานตามแผนงานสถานศึกษาสีขาว และได้รับคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาสีขาวระดับทอง และยังได้รับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ระดับยอดเยี่ยม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และโรงเรียนบ้านดอนม่วงแก้วประชาสรรค์ ได้รับรางวัลสถานศึกษายอดเยี่ยม ด้านวิชาการ รางวัลเหรียญทอง เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตัวชี้วัด สามจุดสี่ สร้างการมีส่วนร่วม การทำงานเป็นทีม และการบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา โรงเรียนสร้างการมีส่วนร่วมการทำงานเป็นทีม โดยการพัฒนาครู โดยให้ครูตามรูปแบบการทำงานแบบห้องเรียนแห่งรัก เพื่อเปิดโอกาสให้ครูได้ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมประเมินผล และร่วมพัฒนาผลงาน เพื่อปรับปรุงงานให้ดีขึ้น ใช้ห้องเรียนคุณภาพ สาม ดี แบบ Active Learning Model เพื่อให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาได้อย่างยั่งยืน องค์ประกอบที่ สี่ การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ตัวชี้วัด สี่จุดหนึ่ง การสร้างและพัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ โรงเรียนมีการดำเนินงานด้านบริหารงานชุมชนและเครือข่าย การสร้างและพัฒนาเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ให้เกิดผลสัมฤทธิ์ตามเป้าหมายของสถานศึกษา สถานศึกษามีความเข้มแข็ง และได้รับการสนับสนุนจากชุมชน และผู้ปกครองในการช่วยเหลือด้านต่างๆ โดยมีคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียน มีกิจกรรมที่ทำร่วมกับชุมชน ที่จะพัฒนา เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม การดูแลช่วยเหลือ และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ตัวชี้วัด สี่จุดสอง การจัดระบบให้บริการในสถานศึกษา โรงเรียนมีการจัดระบบให้บริการในสถานศึกษา ประสานงานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ได้รับการสนับสนุนด้านงบประมาณจากเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียน ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา มีกิจกรรมที่ทางโรงเรียนดำเนินการร่วมกับชุมชนและท้องถิ่น ทำให้สถานศึกษาได้รับการพัฒนาอย่างรวดเร็ว ได้รับการสนับสนุนจากผู้ปกครองและชุมชนในด้านต่างๆ ทั้งการบริจาคและการระดมทรัพยากรในการศึกษา องค์ประกอบที่ ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ตัวชี้วัด ห้าจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ และทักษะในการบริหารงานสถานศึกษา นางมลิวรรณชัยยัน ดำเนินการประเมินความรู้ ความสามารถ และทักษะในด้านต่างๆของตนเอง เพื่อนำข้อมูลมาวิเคราะห์ และพัฒนาตนเองให้สอดคล้องกับความรู้ ความสามารถ ทักษะ และคุณลักษณะของตนเอง ตลอดจนประเมินสภาพปัญหา หรือความต้องการที่จำเป็นต่อการปฏิบัติงานในสถานศึกษา โดยจัดทำข้อตกลงการปฏิบัติงานที่จัดทำขึ้นมีความสอดคล้องกับแผนกลยุทธ์ของสถานศึกษา ประชุมวางแผนการจัดทำแผนคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา และจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ตัวชี้วัด ห้าจุดสอง การมีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ โรงเรียนผ่านการพัฒนาและการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ในระดับกลุ่มเครือข่ายและภายในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาการจัดการศึกษาที่ดีและมีคุณภาพ ตัวชี้วัด ห้าจุดสาม มีการนำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารการจัดการสถานศึกษา นางมลิวรรณชัยยัน นำความรู้ ความสามารถที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการศึกษา รวมทั้งการพัฒนานวัตกรรม การจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพครู และผู้เรียนในรอบ หก เดือนที่ผ่านมาดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนบ้านดอนม่วงแก้วประชาสรรค์ได้รับการคัดเลือกรางวัลสถานศึกษาสีขาว ระดับทอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สอง โรงเรียนบ้านดอนม่วงแก้วประชาสรรค์ได้รับรางวัลสถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภท ประถมศึกษาขนาดเล็ก ด้านวิชาการ การประกวดรางวัลหน่วยงาน ประสบผลสำเร็จที่เป็นประจักษ์ เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ ครั้งที่ สิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สาม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ อันดับสอง ระดับยอดเยี่ยม ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก การคัดเลือกสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และสถานศึกษา เพื่อรับรางวัล ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ขอขอบพระคุณ ท่านคณะกรรมการ การประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่ง ผู้อำนวยการสถานศึกษาเป็นอย่างสูง ขอขอบพระคุณค่ะ